ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ นะครับจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ27กรกฎาคมเนี่ยนะครับด้านบ้านประกาศหยุดต่อเนื่อง5วันเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาสั่งไม่ใช่วันหยุดแล้วนะเพราะนั้นเราก็เลยต้องเรียนนะครับเป็นวัน อังคารเนาะน่าจะอังคารเนี่ยครูดูสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เป็นวันอังคารนะครับเราก็จะมาเรียนต่อนะครับแล้วก็หยุด นะครับหยุดเลยแล้วก็ เรียนอีกทีหนึ่งวันที่29นะครับ29กรกฎาคมนะครับ หยุดตรงกลางขั้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน2หน้านะครับหน้า80 81นะครับใกล้จะจบบทแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้สอบเหมือนเดิมนะครับหวังว่าคะแนนสอบน่าจะโอเคเนาะนะครับสอบอยู่กับบ้านนะครับใครสอบไม่ทันก็ต้องมาสอบเป็น บนกระดาษเนาะที่โรงเรียนนะแล้วแต่สะดวกนะครับผู้ปกครองแต่ละคน สะดวกไม่เหมือนกันครูมีทางเลือกให้นะครับ2ทางนะครับแจ้งผู้ปกครองไปหมดแล้วนะครับ มาดูหน้าที่80กันก่อนนะครับ เป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับเราจะต้อง เขียนประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหาที่โจทย์ให้มานะครับแล้วก็มาคิดคำตอบนะครับ อ่านโจทย์นะครับมีครูจะเฉลยให้1ข้อเท่านั้นนะครับนักเรียนทำข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับ มานีปลูกมะละกอ215ต้น นะครับ215ต้น ปลูกต้นกล้วย144ต้นมานีปลูกมะละกอและกล้วยทั้งหมดกี่ต้น เอามารวมกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็น บวกนะครับเอา215ตั้งบวกเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก144เท่ากับสี่เหลี่ยม นะครูบอกไปหลายรอบแล้วนะครับเรื่องประโยคสัญลักษณ์จะต้องลงท้ายด้วยเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับถึงจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะครับส่วนข้างล่างวิธีการคิดคำตอบนะครับนักเรียนคิดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยตรงที่ว่างเนี่ยในแบบฝึกเพราะว่าเป็นแบบฝึกของเราแล้วนะครับ ก็ดึงข้างบนลงมาแต่เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมให้เป็นคำตอบซะนะครับ เรามาดูก่อน215นะครับ บวก144นะครับ144บวกกันจะได้เท่าไหร่นะครับนั่นคือคำตอบ5บวก4เท่ากับ9นะครับ1บวก4เท่ากับ5และ2บวก1เท่ากับ3ข้อนี้ตอบ359มาดูดิว่าถูกไหม นะครับตอบ359จริงๆด้วยนะครับเฉลย ฝาก3ข้อทำงานนะครับหน้าที่80นะครับมาดูหน้าที่81นะครับโจทย์ปัญหาการบวกการ ลบนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับแต่เราต้องมา วิเคราะห์ว่าข้อไหนที่จะต้องบวกข้อไหนที่ต้องลบนะครับ เรามาดูข้อแรกพ่อปลูกต้นไม้ได้235ต้นแม่ปลูกต้นไม้ได้146ต้นพ่อปลูกต้นไม้ได้มากกว่าแม่กี่ต้นเอามาเปรียบเทียบเห็นไหมครับ พ่อปลูกได้มากกว่าแม่กี่ต้นเราต้องมาทำอะไรกันถึงได้คำตอบ ถูกต้องครับต้องเอามาลบกันนะครับต้องเอามาลบกันถึงได้คำตอบวิธีการเขียนก็คือเอา235นะครับ บวกโทษทีลบนะลบ 146 เท่ากับสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราต้องเขียนนะครับ นี่เลย ส่วนข้างล่างก็ดึงลงมาเลย เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นคำตอบนะครับ5ลบ6ไม่ได้ไปยืม3มา3เหลือ2 5กลายเป็น15นะครับ ตามสเต็ปเดิมเลยนะคุณครูอาจจะเขียนดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์เขียนนะครับ15ลบ6นะครับ เอาไว้ในใจ 6 นับต่อถึง15 7 8 9 10 11 12 13 4 15ได้9นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดิครูอาจจะคิดผิดก็ได้เนาะ2ลบ4ไม่ได้ไปยืม2ตัวหน้ามา2จะเหลือแค่1นะครับ ส่วน2กลายเป็น12 12ลบ4เหลือ8นะครับ และสุดท้าย1ลบ1เท่ากับ0นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ89ถูกต้องด้วยนะครับ แสดงว่าครูคิดไม่ผิดเนาะโอเค นักเรียนก็ต้องคิดไม่ผิดเหมือนกันนะครับ ไม่ยากนะครับฝากทำข้อเดียวนะครับ หน้าที่81นะครับ ข้อเดียวเนาะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ